โอ้เขาคิดถึงคุณนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาน่ะหยุดชะงัดกันแบบกระทันหันรวดเร็วโดยที่คุณน่ะก็ไม่ทันตั้งตัวเขาเองก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบเร็วมากน่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึกเศร้าผิดหวังมาก อารมณ์แบบฉันยังไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าฉันกับเธออยู่ๆจะไม่ได้คุยกันแบบกระทันหันแบบนี้ โอ้ปัญหามันเข้ามาแบบมาแบบรวดเร็วมาก คุณดูสิ ปัญหาเข้ามาแบบเขาไม่ทันตั้งตัว แล้วเขายังมีความหวังว่าไอ้ไม้กระทาเนี่ยมันยังมีแสงสว่าง มันยังเจอทางออกความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยังสามารถที่จะไปต่อกันได้ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะ โอ้โห ช่วงนี้เขาเศร้ามาก สิบดาบแทงข้างหลัง เศร้าจริงๆ โอ้ แต่ไม่ว่ายังไงว่าคุณกับเขาจะทะเลาะ